สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ MG ZS ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2019 ครับผม เป็นเครื่อง 1.5 เบนซินครับ รุ่นท็อปสุดครับ รุ่นดีครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม และทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และไปส่งรถให้คุณลูกค้าถึงที่บ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับผม มาพร้อมกับไฟหน้า Daylight Xenon นะครับผม สีสวยนะครับผม เดิมๆ บางๆ ทุกชิ้นเลยครับ เป็นรถบ้านแท้ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับผม มีระบบเซ็นเซอร์นะครับผม ระบบเซ็นเซอร์ถอย 3 จุดครับ และมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับผม รถบ้านเดิมๆ ป้ายแดงเลยครับ สีสันเงาวับเลยครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้ง 4 เส้นนะครับ ขับได้อีกยาวไกลครับผม โอเคครับ มาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับผมคุณลูกค้าสภาพนะครับใหม่มากเลยครับผม มาพร้อมกับเบาะหนังแท้ปรับสูงต่ำได้นะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับผม ปุ่มสตาร์ทมีมาให้นะครับผม มีระบบบลูทูธนะครับคำสั่งเสียงมีมาให้นะครับผม เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ทิปโทนิกครับผม จอ DVD ครับผม แอร์ดิจิตอลครับ ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผม เป็นไงครับ ออปชั่นครบๆเลยครับคันนี้ โอเคครับ มาชมเบาะหลังกันต่อเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้านี่เลยครับ ใหม่มากครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม ไม่ช้ำเลยครับคันนี้ ทั้งใหม่ทั้งสะอาดครับ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีเลยครับผม โอเคครับ มาชมท้ายรถกันต่อนะครับผม นี่เลยครับ ท้ายรถเลยครับ อย่างกว้างเลยครับผมใส่อุปกรณ์ของใช้นะครับ ได้เยอะแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับรถไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับเลยครับ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สและไม่มีน้ำท่วมครับผม โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับ นี่เลยครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับผม กดแล้วปล่อยเลยครับ ติดแล้วครับ ชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งครับผม เลขไมล์ใช้งานน้อยนะครับผม 100,000 กว่ากิโลเองครับ มือเดียวป้ายแดงครับคันนี้ โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆเลยครับคุณลูกค้า ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับผม เครื่องติดอยู่นะครับ เครื่องเงียบมากครับผม เดิมๆเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์เลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญเลยนะครับรถ ไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับครับผม ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สและไม่มีน้ำท่วมนะครับ ผมรับประกันให้เลยครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับ จะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับผม หากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหน บอกผมและทีมงานรถบ้านมงคลได้เลยนะครับ ทางเรายินดีบริการแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม